ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมเอง GM ต้นกล้า Channel แล้วก็
ไปขี้กา
โอเค
มันพิเศษเท่านั้น
วันนี้ผมก็จะมาเล่นฟันฟักกิ้ง นะครับ แต่ผมขอเปลี่ยนท่าก่อน
ค่ะ
ท่านั้นผมขอท่าเป็นอะไรท่า
แล้วผม
ท่านี้แหละดีที่สุดละ
เดี๋ยวนี้อัดคลิปจริงๆเหรอ
ใช่
ไม่ได้เตรียมกันมาด้วยนะครับคิดดูสิ
ใช่ครับผมไม่ได้เตรียม ผมเตรียมพี่ก้างมา
ไม่ได้เตรียมกันมาอยู่ดีคิดจะอัดเลยเนาะแต่นี้ต้องไปหากระทะมาเคาะหัวใครเนาะ
ขอไว้ในนี้ครับ
ไอคนนั้นแหละบุคคลแย่ประจำปี 2021
ใช่ครับ โอเคทีกากติ
ไม่นะ เพลงอากุติกลับมาแล้วนะครับ
ผมขอลดเสียงลงครับไม่งั้นนี่ไมค์มาจาก ไมค์ก็เราจะไม่ได้ยินนะครับ
ซึ่งฝีมือผมก็ค่อนข้างที่จะ ก็ประมาณนั้น
เขาบอกเลยคือแต่ก่อนนี่คือเราเล่นคือผมเล่นกับไมค์เพื่อนที่ก้างแล้วผมก็แพ้หลายรอบมากเลยครับตอนนี้ผมก็เล่นจนเป็นมือแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าการฝึกซ้อม ซึ่งผมชอบนิกกี้แบบนี้เพราะว่ามันเหมือนตัวผม
ใช่ครับ
นี่นะ
ผมจะเล่นจนกว่าแม่จะมานะครับถ้าเกิดแม่มานี่ผมปิดคลิปเลยนะครับ
แม่มาปิดคลิป
เพราะว่าแม่ผมมันจะครับเพราะว่าแม่ผมมันจะบังคับ ให้ผมปิดคลิป ถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ผมมานี่ใช่เลยครับแม่ผมมาเพราะฉะนั้นผมจะปิดคลิปนะครับ
มือผมก็กดที่ซิกอยู่นะ แต่ว่าต้นกล้ากดที่ซิกเยอะกว่า
ใช่ครับ
มันได้คะแนนเยอะอะถ้ากดที่ซิก
ดู
นี่ไง
ผมมีสิเอาห่อแทงมาใส่ผมนะครับ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
อะไร
เปลี่ยนที่
โอเค
เปลี่ยนที่
นั่นคุณต้องเล่นเพลงนี้นะคะเพราะคุณไปเปลี่ยนที่อ่ะ โอ้ยแหละ
โอ้การเล่นทิกกี้โอ้ยประกาศเล่นทิกกี้เพื่อนซี
และ ไอเพลงที่เราตายใช่ไหมครับ
ไปเอาแกลบผมขอเพลง ทิงกี้ P4 แล้วกัน เอาจริงอะทิงกี้มันไม่เชิงไอ้ทิงกี้ร่างไฟมันก็ไม่ใช่ เฟส3นะเพราะในเรื่องของมันเป็นเฟส3นะมันก็แบบโอ้โหเลือดเต็มตัวไปหมดอะ
เสียงมอไซค์ใครนะครับ ถามอย่ามาที่นี่เลยมอไซค์มันพาผมซวยไม่งั้นไม้ผมจะเสีย
แน่ทำไมคะแนนผมขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย
ก็คุณก็คุณนี่โปรมากเลยครับ
ว้าว
สูงเลยนะครับพวกคุณต้องสูงมากไม่งั้น ไม่งั้นมีโอกาสที่ นั่นแหละคะแนนมันจะสูงเยอะไปแล้ว ตอนนี้ผมก็จะทำได้เยอะว่ามันแย่หน่อย เพราะว่า นั่นแหละ
งั้นคุณก็ชนะอยู่ดีนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นผมต้องทำ เพื่อแล้วผมจะต้องใช้ของมือแล้วครับ
งั้นคุณก็ชนะผมอยู่ดีอะ สมัยก่อนห้องกับตุ๊กตาใช้แล้วลงผมเรื่อยๆเลย
ใช่ ตอนนี้
สมัยนี้ผมโดนกับตุ๊กตาเตะลงจากบันได เออแล้ว ไอ
โอ้เริ่มนี้เมื่อก่อนนี้ผมจำได้ว่าผมเล่นเกมเนี่ยแล้วพอถึงข้อที่ข้อตรงนี้แหละเออข้อตรงนี้แหละ คะแนนของผมจะอยู่แค่70กว่าๆแล้วนี้ผมอยู่ที่80แล้วดี
อ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าอ่าอ่า
ข้อนี้ผมต้องใช้สองมือ ไม่งั้นนี่ผมจะแพ้ ไม่ไม่ดิไม่งั้นนี่ผมได้มือซ้อน
สนุก เปิดดูหนัง300
อะไรวะ
หนัง300เกี่ยวกับพวกสภาตา
This is Sparta
ใช่อะไรของโลกการ์ตูน
ตาโออาโอโอ
สปาร์ตา SS สปาร์ตา ปวดหัว
วันนี้ผมจะเปลี่ยนท่าเป็นท่าของ CJ แล้วก็รูบี้นะครับ เป็นไงวะอ๋อนี่ไง
ผมแหลกแล้วครับขอออกก่อนนะครับ
ทำไมครับ แหลกเหรอครับ
และ รัก ขอรอแอกก็แหลกอะแหลกมากเลยครับ
นะคะรอผมขอดื่มน้ำเป๊ปซี่ก่อนนะครับ
ทุกคนจำไว้นะครับทุกคนจำไว้นะครับอย่าลืมไปเล่นแบบ Tower Defense ของ ต้นกระแสกับต้นกระ Channel มันอาจจะห่วยกว่าเบียด Tower Defense แต่ว่าเจ้าของก็พยายามทำแล้วแหละนะ
ใช่ครับตอนนี้อัปเดตตอนนี้ถ้าเกิดเป็นคือตอนนี้อัปเดตมาพวกนี้ก็ยังแบบกากๆไปก่อนนะส่วนอัปเดตแค่เช่นมีพวกล็อบบี้อะไรพวกเนี้ยพวกเรื่องโหมดมีโหมด
ช่วยเลยหน่อยนะ
skip อ่ะ ผมจะอัปเดตเป็นแบบบิ๊กเบิ้มเลย
บิ๊กเบิ้มหายไป1 ปี
เดี๋ยวไม่ใช่ละ วันนี้
ทุกคนสูญหายเหรอ
ซึ่งผมก็จะทำการเปลี่ยนท่าเปลี่ยนตัวโน้ตนะครับ
เป็นไง
รู้สึกว่าเหมือนคุณเชกิก้าเขาจะโดนใช้นะครับมันก็เลยแบบ ขาดสัญญาณหายไปเลย
ผมโดนย่าเรียกแล้วผมไม่รู้เรื่องว่าเขาเรียกทำไม
ผมว่าคุณน่าจะโดนย่าไปเรียกเพื่อ ทำการไปเช็ดเท้าหรือไม่ก็ไปกรอกน้ำ
เขาถามผมเรื่องตากผ้า แล้วผมก็ตากไปแล้วด้วยอ่ะ ถ้าจะให้ผมถ้าจะลุงแกผมมาเขาให้ผมตากซ้ำอ่ะ ผมขอเปลี่ยนเซตดูนะ
ใช่ครับ
ผมจะลองเปลี่ยนความ ไว้ผม
ซึ่งในที่ระหว่างผมกำลังรอเปลี่ยนเส้นหาผมจะขอพูดอะไรบางอย่างครับคือตอนนั้นนะคือผมได้ทำการลงคลิปไอคลิปนั้นใช่ไหมครับที่เป็นคลิปที่
ลดให้มัน
เกี่ยวกับไอตัว ที่เป็นคลิปที่เป็นไอนั่นน่ะไอตัวสวอมเมอร์ใน PDA ที่ผมสร้างอ่ะแล้วก็จะมีตอนท้ายที่เขียนว่า ครับซึ่งผมบอกเลยว่าที่ทุกคนเห็นอ่ะมันเป็นเรื่องจริงอ่ะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ที่ผมก็ตรวจไปแล้วครับแต่ปรากฏว่าไม่ติดโควิด ใช่ผมไม่ติดโควิดแล้วก็ผมแล้วก็
แล้วพูดได้ไงอะว่าพี่เป็นคนแล้วพูดได้ไงว่ามันเป็นเรื่องจริงอะ
ก็คงไม่รู้นะครับ แต่เอาไปนว่าเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ
เอา ผมมีท่าช่วยกี่ท่าหรอครับ
เดี๋ยวผมมีท่าอะไรเยอะนะครับ มานี่สิครับคุณ
ผมไม่มีแกสโอด้วยซ้ำอะ แม้แต่ท่าของแดดดี้ แต่ผม ไม่ไปซื้อทักซี่
ผมจะได้เพลงนี้นะคะอย่ามาเลือกของผมเลยผมจะเลือกเพลงนี้
ผมจะเลือกบ๊อบแอดหรอก
ไม่เอา ไอ้นี่ไอหานั่นมันทำเราจะตายเนี่ย เดี๋ยวนะไอตัวนี้ทำไมปกติหน้ามันไม่ใช่แบบนี้ซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมลืมเปลี่ยนรหัส
โอ้แล้ว
ไม่เป็นไร
ชี้หน้าด่าไปหนึ่งที ชี้หน้าด่าไป
ผมบอกได้ว่าเพลงของทากิเนี่ยผมค่อนข้างที่ชอบเพลงทุกเพลงเลย เสียดายตรงที่เพลงของทากิมันค่อนข้างที่จะน้อย แล้วกูก็กด reset ทำเพื่ออะไรครับ
ผมปรับผิดอ่ะ ผมไม่ปรับให้ลูกศรมาช้า ตามหลักผมต้องปรับให้มันเป็น1.3เข้าใจไหม เข้าใจไหมเกม
ครับ
1.3อ่ะเข้าใจไหมเข้าใจไหมตัวเกมจำไว้
ครับผม
1.3 อย่าไปเลือก0
มา
อย่า
กันต่อ
ไปเลือก 0.83นะ ตบล่วงเลยนะ
ผมบอกเลยว่าตอนนี้
ไม่คิดจะกดไลค์กดติดตามกันเลยอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนท่านอยู่กับผมเองเจทีกลางไปไทยปีเอฟกาครับ
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้นี้ผมลืม
เลือกพอประมาณใช่
เปิด
เอ้ยนิ้วผมก็ไม่เสียวนะ สรุปใครมาไปบวชกับไอ้แม่ชี ทาจี้ ชื่อว่าเองชื่อว่าทาจี้ทาอะไรนะ
คากิ
ชื่อคล้ายทาจินี่แหละ ว้าว โซทาม ผมตามคุณทันแล้วนะ
ไม่มีวัน เดี๋ยวเหมือนว่าแม่ผมจะมาแล้วนะครับ
เสียงมอเตอร์ไซค์สุดน่ากลัว
ใช่ ผมต้องรู้เลยว่าแม่ต้องมาแน่ๆ เฮ้ย เออหาผู้ใหญ่เป็นเกเด็กมา
อะไรนะ ทำไมเราผู้ใหญ่แกเด็ก
ลูกแบก ยังไม่หิว
นี้กับต้นกาแชร์ต้องปฏิเสธทุกอย่าง
ครับ ครับผม
เสียงแบบนี้ มันเหมือนเจ้าไอ้นั่นอะ ไอตัวที่มันเป็นสีม่วงเปล่า ตัวที่มันเป็นสีม่วงอะไปบวชกับไอ้แม่ชีภาคีอะ
ไม่สนใจหรอกลูก ตอนเขาเล่นแล้วไม่สนใจ
เดี๋ยวแกถึงจะไม่ออกเสียงตอนเช้ามาสักเท่าไหร่แต่พอมืดเมื่อไหร่แล้วแหละครับรับรอง
ใช่ครับต้องโดนแน่ๆเลยนะครับ
ได้ยินเสียง
แต่ไม่กระตุก แล้วคือกระตุกมากๆเลยนี่คือจุดอ่อนของผมก็คือการกระตุก คุณแฮร์สินะครับ
แห่ร้องไห้แห่
ลองทำท่าปวดหัวหน่อยดิ
ทุกคนอยากเห็นเบื้องหลังของ
กดท่ามีอันหนึ่งไม่เป็นไร
ทำไมผมคิดว่าไม่ได้
โอเค
ทุกคนอยากเห็นเบื้องหลัง ทุกคนอยากเห็นเบื้องหลังของทิกกี้ก่อนจบคลิปไหม เดี๋ยวผมให้คุณดูนะครับ
ไม่ โอเคค่ะงั้นก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
รับรองใครเห็นแล้วต้อง เอ๊ะ พาเขามาดูเบื้องหลังของเพลงพาเขามาดูเบื้องหลังของ ท่าทางทิกกี้ อ่ะสอดเข้าไป
นี่ครับ นี่คือท่าของเขานะครับ มันบอกเลยว่าไม่ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากๆเลยนะครับ จริงโคตรน่าเกลียดมากๆมันไม่เนียนน่ะมันมีตรงเนี้ยมันผุดออกมาพร้อมกับแหลมคมด้วย
มันมีตัวอยู่นะมัน จะไม่กดขึ้นเลยล่ะ แต่ก็เผลอกดไปแล้วอ่ะ
เอาละครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย